สวัสดีครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสบายดีกันไหมครับ คุณผู้ฟังเคยเป็นอย่างนี้ไหมครับ คุณกำลังวิตกกังวลกับสิ่งใดหรือไม่ในเวลานี้ วันนี้เราก็มีความทุกข์มีความกังวลอยู่แล้วแต่บางทีเราก็เผลอเนาะคิดไปถึงวันพรุ่งนี้อย่างนี้ครับ เราเคยมีอย่างนี้บ้างไหมครับ อย่างเช่นเมื่อเวลามันผ่านไปสถานการณ์มันผ่านไปสถานการณ์ที่ยากลำบากเนาะแล้วก็ วันพรุ่งนี้ยังไม่ไม่ถึงแต่กังวลไปก่อนนะฮะฝนจะตกเท่าไหร่น้ำจะท่วมที่ไหนเป็นยังไงบ้างบางคนก็อยู่สูงแต่เก็บของไว้ก่อน <laughs> ก็ดีนะก็ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะเราต่างคนต่างที่มีชีวิตกำลังที่จะเผชิญกับกระแสของโลกเผชิญกับชีวิตที่อยู่ในวัตถุสิ่งของของโลกนะแล้วก็อยู่ในสังคมโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆใช้เวลาหลายๆอย่างนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราดูจากมือถืออะไรต่างๆเป็นการเสพเข้ามา ในชีวิตของเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าชวนหลงไหลจนลืม บางสิ่งบางอย่างที่สำคัญไปทำให้เราเกิดการเปรียบเทียบ กันมากขึ้นมีค่านิยมการแข่งขันอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อจะให้มีการเท่าเทียมกับผู้อื่นหรือทำอะไรที่ เกินกำลังของเราเกินตัวของเราเกินความสามารถของเรานะครับจนลืมสิ่งสำคัญที่จะต้องทำในวันนี้ที่จะต้องทำให้ดีที่สุดอย่าลืมนะครับว่าการใช้ชีวิตความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นเนาะหันมาเรียนรู้ โดยเฉพาะสติปัญญาจากเบื้องบนคือมาจากพระเจ้านั่นเองครับพระเจ้าห่วงใยมนุษย์ทุกคนพระเจ้ารักทุกคนพระเจ้ารักผมรักคุณเพราะฉะนั้นเราต้องทำสิ่งที่สำคัญในวันนี้ของเรารับผิดชอบหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอ่าดีไหมครับเพราะการที่เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดจะส่งผลดีต่อเราต่อต่อไปด้วยอันนี้เป็นสัจธรรมนะครับเป็นสิ่งที่แน่นอนเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องวิตกกังวลถึงวันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นหนุนใจเราอย่าวิตกกังวลถึงวันพรุ่งนี้พระเยซูคริสต์เจ้าหรือพระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าอย่าวิตกกังวลถึงวันพรุ่งนี้เลย เพราะว่าวันพรุ่งนี้ย่อมมีความกังวล เตรียมไว้อยู่แล้ว หรือมีของมันเองอยู่แล้วปัญหาในวันนี้ก็เพียงพอสำหรับวันนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น พระคำของพระเจ้าหรือพระคัมภีร์ได้บอกว่าจงวางใจในพระเจ้าสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้และทุกๆวัน ของชีวิตและชีวิตของเราจะดี เพราะฉะนั้นหนุนใจเรานะครับใครที่กังวลอะไรไปก่อนนะหยุดก่อนเอาวันนี้ให้ดีที่สุด สู้ๆครับ